พอเหล่าแล้วล่ะคะ
พอเราแล้วก็จัดการไปซื้อดาดแก้วมาติด ไม่งั้นหวาวแหละนั่นไม่แก่แบต อ๋อเออลืม เออไอ้นั่นว่าวเลยนั่นก็ไม่ใช่แบต
แล้วแบทที่ทำไงอ่ะ
พอเราไปเลื่อนแววแล้วไปซื้อสายแบต ซื้อสายแบตมาสักแคส
เขาขายยังไงอ่ะ
ขายเป็นคอส ซื้อมาสักคอสเราเคลียร์พอมันแคส แต่เราใช้ไม่เม็ดเราคลิงไว้ในแคสมันอยู่ในคอสหลุยไรหลัง ได้รังรังเว้ยคุณรังเว้ยรังเว้ย รังในใจในเก๋ใจแบต ในแคสในคอส ในแคสในคอส กุงมอส ออส อย่าเปลี่ยนดัง
ที่นี้ล่ะคะ
ทีนี้พอเจอสายเบ็ดมาแล้วจะไม่ติดใจ
ค่ะ
เราไปเจอทาเบ็ด
ตาแบบนี้มันเป็นยังไงคะ
มัน เป็นเฮียงนั่น คล้ายๆกับไพ่ตัวเนี้ย
ตาเบ็ด
ครับพอเจอสายเบ็ดเสร็จแล้วเราไปเจอทาเบ็ด ไอ้แต่ไม่เจอไม้ปลอมอะไรหรอกตำเต้าเลยเราเหลืองกูจะแม่งเลยมันให้ ก็จ้า
คุณเนี่ย ซื้อสายเบ็ดมาแล้ว
เอามาเคี้ยวเยอะกับตาเบ็ด
อะไรนะ
เคี้ยวเยอะ
อะไรนะ
เคี้ยวเยอะกับ ไอ้เรื่องเขียนยกเขียนยก
เกี่ยวเหยื่อเลยคะ
ฝังก็แล้ว
เกี่ยวเหยื่ออะไรคะ
เนี่ยเดือน
เดือนไหนอะ
มีนาคม แมวได้กับปฏิทินเลย เปิดแต่แล้วคุณแม่กวนมันมากกว่า เฮ้ยเดือนลวดเฮ้ยเดือนลวด
เดือนนี้มันอยู่แถวไหนอะคะ
เดือนมันอยู่ในดิน
การที่เราจะได้เดือนต้องทำไง
เราต้อง กุด
อะไรนะ
กุด กุด
คุดกับอะไรคะ
ชอบ
ถ้าไม่มีชอบ
ก็ แควกกับปลา
มันไม่เหมือนกันเลยกับคุดกับเควก
ไอ้หยาแน่นะลูก ไม่ช่วยไม่อามเราคนยิง แต่แรกเรื่องแควก เดี๋ยวโปรอะไรแควกอย่าโปรอะไรแควกดูกล็อก ตำเต้าดูสิอ้าว ตำเต้าดูสิกับ
มันเป็นแบบไหนเลยกับแควกกับคุดเนี่ย
คือแควกเรา คุดเราโจกลงลึกโจกลงลึกตาแควกเราแควกดูดิน
เดือนเลยคะ
ครับ
ชอบมันเป็นยังไงเราไม่รู้จักชอบ
อยู่ในไม่รู้จักชอบ หาหอนคุดหลุมขี้ไม่แต่แรง
เป็นยังไงชอบ
มันเป็นเล่ม
เป็นเล่ม
อันไม่ฟังแล้ว
เล่มหนึ่งมีกี่หน้าคะ
ไม่ใช่จะมุด ชอบเล่มเดียวหน้าเดียว
อ๋อมันเป็นยังไงอ่ะ
มัน ที่มันมีดำนั่น รู้จักไหมดำ
ที่ไว้ทุกดินเลยคะ
ดำชอบไม่ใช่ดำสิบล้อ
อ๋อแล้วคุณนี่ทรงแบตเป็นอย่างเดียวเลยคะ
ไม่ครับแต่ว่าดูแลวิทย์
เรียนสาขาวิทย์
ไม่พักเรียนเราเด็กในท้อง วิทย์เป็นเด็กเรียนดู
ฉันหมายถึงว่าวิทยาศาสตร์
ใครวิทย์กับศาสตร์เราก็วิทย์กับทั้ง ศาสตร์ก็ไว้ผู้นั่งตั้งดูวิทย์เด็กโปตะลุ วิทย์ปลือกับศาสตร์
เขาเรียกวิทย์ปลาเลยคะ
ครับ
การที่เราจะวิทย์ปลานี่เราต้องทำไงบ้าง
เราต้องหาหนองครับ
อะไรนะ
หาหนอง
ฮานอย
คนเวียดนามเลย หาหนองมันก็ไม่ใช่งานน้อย
หาหนองเราหาที่ไหนคะ
ไอ้แกบอกว่าหมอเตะบุ้งกูนี่ อยากเปรตนะก็มันน้องคุยได้หรอ
หาหนองเลยคะ
ครับ
ทีนี้พอเจอหนองแล้วอะ
พอพบหนองเราลงไปในหนองครับ จัดการเรือยาขึ้น บาวีบาเวทเรือขึ้นมันบอกรถ
อะไรบาวีอะ
ก่อนไม้ครับ พอแล้วนะกู